อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับมาดูกันต่อใน อี พี นี้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยชุดสองตัวบน นะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนนะครับทุกคนงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับชุดนี้คำนวณได้ออกมาแล้วนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับอาจารย์ลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับคือชุดนี้นะครับคือชุดนี้นะครับที่ลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ นะฮะที่ว่าแตกศูนย์สามตรงๆนะครับแตกศูนย์สามตรงๆนะครับชุดสองตัวบนนะครับใครอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะเห็นนะครับก็จะเห็นนะครับว่าแตกจริงไหมศูนย์สามตรงๆนะครับ นะฮะงวดนี้เอามาให้สมาชิก เอฟ ซี ได้ดูได้เห็นกันเลยนะครับว่า ชุดสองตัวบนงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง อาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับผมหรือใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับสามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับไปรับแนวทางนะครับฟรีๆในกลุ่ม วี ไอ พี ไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทเข้าฟรีตลอดชีพครับผม นะครับนะฮะชุดสรุปนะครับชุดสรุปชุดเต็มจะอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มจะเห็นก่อนใครนะครับผมจะเห็นก่อนเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็จะให้เกียรติสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับจะปล่อยลงให้ ก่อนนะครับจะปล่อยลงให้ก่อนนะครับอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผม นะ ก็ สามารถนะครับถ้าสนใจจะเข้านะครับผมไม่เป็นไรนะครับใครที่ไม่อยากเข้า นะครับใครที่อยากเข้าอยากเห็นก่อนนะครับอยากปัง ก็เข้ากลุ่มไปนะครับมันเข้าฟรีอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้เสียอะไรสักบาทเลยนะครับเข้ากลุ่มฟรี นะครับ อ่ะมาดูแนวทางชุดสองตัวบนกันครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรัฐบาลไทยเนาะบนอย่างเดียวนะครับ นะฮะชุดนี้คือชุดสองตัวบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง <laughs> ทุกคนนะสองตัวบนอย่างเดียวครับอ่ะดูกันครับ นะครับ ตามนี้นะครับนี่คือชุดสองตัวบนรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ งวดนี้นะครับจากสูตรการคำนวณแล้วนะครับได้เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม และหนึ่งสี่ นะครับเลขทั้งหมดมีเก้าหางมีเก้าชุดเก้าประตูเนาะทุกคนนะครับบนอย่างเดียวยังไงก็คุ้มนะครับส่วนตัวสรุปตัวตัดตัวชอบตัวเน้นนะครับจะสรุปให้ใน อี พี ต่อไปนะครับหรืออาจจะไลฟ์สด มาพูดคุยทักทายนะครับผมอาจจะไลฟ์สดมาพูดคุยทักทายกับ เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผม นะฮะ ใน ในรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับชุดสรุปนะครับแต่จะปล่อยให้ในกลุ่ม วี พี ก่อนนะครับสำหรับตัวเน้นชุดสรุปนะครับผม นะครับ อ่ะ นะครับใครชอบก็ตามนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์ขึ้นข้อความอะไรมาไม่รู้ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ capture หน้าจอนะครับชัดเจนไหมนะครับเห็นชัดเจนกันไหมครับทุกคน นะครับตามนี้นะครับ นะฮะ ตามนี้เลยนะครับใครชอบนะครับ จัดไปเลยนะครับใครชอบจัดไปนะครับผมรัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้แตกขอให้ปังอีกเหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วศูนย์สามตรงๆนะครับผมอยู่ในกลุ่ม วี พี รับกันนะครับผม อ่ะตามนี้นะครับรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนนะครับชุดสรุปเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ